รัสเซียเย้ยสหรัฐโลกไม่ยอมรับพวกกินรวบสถานการณ์ความวุ่นวายในโลกนี้นะคะที่มีความขัดแย้งระอุดุเดือดตั้งแต่ย่านยุโรปในสงครามตัวแทนยูเครนลามมาถึงตะวันออกกลางและกำลังคืบคลานเข้าสู่เอเชียแปซิฟิกอันนี้ฝีมือสหรัฐล้วนๆนะคะล่าสุดไบเดนก็ออกมาแสดงเจตจำนงหรือบอกเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมสหรัฐจะต้องไปปลุกปั่นความขัดแย้งและก่อสงครามไบเดนได้หาเสียงและกล่าวถึงการจัดระเบียบโลกที่นำโดยสหรัฐในปัจจุบันว่าปัจจุบันนี้ระเบียบโลกที่สหรัฐครอบงำอยู่กำลังจะหมดแรงเขากล่าวในงานเลี้ยงต้อนรับการรณรงค์หาเสียงในกรุงวอชิงตันนะคะเร็วๆนี้เองเมื่อวันสองวันนี้โดยคุยโม้ถึงวิธีที่เขาโน้มน้าวญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ให้ส่งความช่วยเหลือทางการเงินไปยังยูเครนและวิธีที่เขาสามารถลงนามข้อตกลงทางรถไฟและท่าเรือกับสหภาพยุโรปอินเดียและซาอุดิอาระเบียในการประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ ที่กรุงนิวเดลีเมื่อเดือนที่แล้วว่านั่นคือความสำเร็จที่สามารถดึงพันธมิตรทั่วโลกมายืนเคียงข้างสหรัฐได้เขาพูดจุดด้านเศรษฐกิจนะคะซึ่งส่วนใหญ่ทั่วโลกไม่มีใครปฏิเสธหรอกค่ะถ้ามันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันนะคะไบเดนสัญญาว่าวอชิงตันจะกำหนดรูปแบบระบบที่จะเข้ามาแทนที่เองเขากล่าวกับผู้สนับสนุนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองเขาย้ำว่าฉันคิดว่าเรามีโอกาสที่จะทำสิ่งต่างๆถ้าเรากล้าพอและมีความมั่นใจในตัวเองเพียงพอที่จะรวมโลกให้เป็นหนึ่งเดียวในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอันนี้นะคะนี่คือความคิดเห็นที่เปิดออกมาแล้วนะคะว่าทำไมจึงต้องเอ่อกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งและสงครามด้านหนึ่งแต่ว่าดูเหมือนว่าผู้นำโลกหลายขั้วไม่เห็นอย่างเดียวกันกับที่ไบเดนพูดนะคะมีใครบ้างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งจีนกล่าวถึงตะวันตกที่นำโดยสหรัฐว่ากำลังถดถอยอย่างหลายต่อหลายครั้งและยกย่องการเกิดขึ้นของโลกหลายขั้วซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่ภายใต้กฎหมายและสนธิสัญญาที่มากกว่ากฎที่บังคับโดยสหรัฐฝ่ายเดียวนะคะด้านประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียเขาพูดยาวๆเลยนะคะเกี่ยวกับการสร้างโลกหลายขั้วโดยอธิบายถึงคำสั่งที่รัฐอารยธรรมปัจเจกบุคคลต่างมีอิสระที่จะแสวงหาผลประโยชน์ของตนเองโดยปราศจากการบงการของมหาอำนาจเดียวอย่างสหรัฐรัสเซียจีนและหุ้นส่วนในกลุ่มบริกและทั่วทั้งซีกโลกใต้ต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันปูตินให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีนนะคะ ซี ซี ที วี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนปูตินไปร่วม บี อาร์ ไอ Forum ที่จีนที่ปักกิ่งค่ะปูตินบอกกับเครือข่ายสื่อจีนว่าเราดำเนินการจากข้อเท็จจริงที่ว่าทุกคนนั้นเท่าเทียมกันทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันสิทธิและเสรีภาพของประเทศหนึ่งและบุคคลหนึ่งสิ้นสุดลงเมื่อสิทธิ เสรีภาพของบุคคลอื่นหรือของทั้งรัฐได้เริ่มต้นขึ้นนี่คือวิธีคิดที่โลกหลายขั้วควรจะค่อยๆเกิดขึ้นฟังดูเป็นภาษาทางการทูตนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือเอ่อสิทธิเสรีภาพของหน่วยย่อยเนี่ยมันต้องขึ้นต่อสิทธิเสรีภาพขององค์รวมด้วยนั่นเองนะคะอันนั้นเป็นแนวคิดของปูตินซึ่งไม่เห็นด้วยกับสหรัฐที่บอกว่าตัวเองจะมาเป็นผู้นำแล้วก็จัดระเบียบโลกใหม่เพราะว่าระเบียบโลกเก่าก็อเมริกาครอบครองมาแล้วของใหม่จะมีอะไรต่างกว่าเดิมค่ะมาดูกันนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไง วี ไอ พี ของรัสเซียเดินหน้าออกมาพูดเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวรัสเซีย Today รายงานว่าสเกนาริชคินหัวหน้าข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียที่เรียกว่า เอส วี อาร์ นะคะเขากล่าวว่าโลกกำลังเผชิญกับสถานการณ์การปฏิวัติแบบคลาสสิกในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาอำนาจหลายขั้วที่เพิ่มขึ้นมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆต้องการความเป็นอิสระมากขึ้นในนโยบายต่างประเทศของพวกเขาและกำลังรื้อฟื้นอำนาจนำที่ล่มสลายของชาติตะวันตกอีกครั้งชาติตะวันตกซึ่งนำโดยสหรัฐไม่สามารถรับประกันการครอบงำของตนในระดับโลกได้อีกต่อไปศูนย์กลางอำนาจใหม่ที่เพิ่มขึ้นไม่ต้องการทนกับเผด็จการตะวันตกที่ก้าวร้าวพูดตรงเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับนาริชคินในความพยายามที่จะรักษาโลกที่มีขั้วเดียวสหรัฐจงใจพยายามทำลายเสถียรภาพของภูมิภาคหลักๆของโลกวอชิงตันและพันธมิตรในลอนดอนและปารีสไม่ลังเลใจเมื่อพูดถึงการบงการกองกำลังทำลายล้างต่างๆในเวทีระหว่างประเทศเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านี้สหรัฐและพวกต่างสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายระหว่างประเทศทั้งกลุ่มอิสลามหัวรุนแรงและขบวนการคลั่งชาติสุดโต่งนานับกลุ่มนาริชคินกล่าวย้ำว่าชาติตะวันตกกำลังเล่นกับไฟและอนาคตของระเบียบโลกใหม่ตกอยู่ในความเสี่ยงเขาเตือนและเรียกร้องให้ผู้มีบทบาทระดับโลกและระดับภูมิภาคที่มีความรับผิดชอบเข้าร่วมและประสานความพยายามในการป้องกันความไม่มั่นคงที่เกิดจากตะวันตกและนำโลกไปสู่ระเบียบโลกหลายขั้วที่ยุติธรรมอีกคนหนึ่งนะคะเวเชสลาฟ โวโลดินประธานสภาดูมาแห่งรัสเซียเขาฟาดปากไบเดนแรงเลยนะคะถึงความพยายามของวอชิงตันในการรักษาความเสี่ยงเพื่อการเป็นเจ้าโลกด้วยการเริ่มสงครามโลกครั้งใหม่อันนี้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับสังคมโลกประธานสภาผู้แทนราษฎรของรัฐสภารัสเซียกล่าวว่าสหรัฐก็เป็นเช่นเดียวกับผู้จัดการองค์กรที่ล้มละลายในมือจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากเงินของคนอื่นอีกต่อไปไม่มีใครในโลกที่จะยอมรับไบเดนและสหรัฐอเมริกาที่ทำลายล้างโลกทำลายระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อสร้างระเบียบโลกใหม่เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเท่านั้นเขาย้ำว่าสหรัฐสร้างความเสียหายต่อโลกมากมายในความพยายามที่จะกอบกู้อำนาจของตนทำให้เกิดการหยุดชะงักการค้าระหว่างประเทศผ่านสงครามการค้าวิกฤตการลึกล้ำในสหภาพยุโรปความตึงเครียดเหนือไต้หวันและความเป็นปรปักษ์ในยูเครนและตะวันออกกลางความพยายามที่จะปรับปรุงรูปร่างโลกให้เข้ากับแบบฉบับของอเมริกาจะไม่นำไปสู่อะไรดี ดีๆและจะส่งผลให้เกิดภัยพิบัติระดับโลกเท่านั้นผู้นำสหรัฐจะต้องถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติก่อนที่เขาจะเปิดฉากสงครามโลกจริงๆแล้วก็คือความพยายามของมหาอำนาจหลายขั้วต่างพยายามดึงรั้งไม่ไม่ให้โลกเกิดสงครามโลกครั้งใหม่มันสวนทางนะคะกับผู้นำโลกขั้วเดียวอย่างสหรัฐที่บอกว่าตัวเองนั้นเหมาะสมที่จะจัดระเบียบโลกใหม่แต่ทำโดยทำลายล้างไม่สนใจว่าใครจะเกิดปัญหาวิกฤตอะไรขอแต่ให้เป็นไปตามเป้าหมายหรือแผนการตัวเองก็พอแบบนี้จะเป็นที่ยอมรับของโลกได้ยังไงนะคะจากไบเดโนมิกส์นะคะซึ่งจริงๆแล้วไบเดนใช้หาเสียงก่อนหน้านี้ไม่ได้รับการตอบรับเลยค่ะเพราะว่าในขณะที่เขาเสนอว่าไบเดโนมิกแนวความคิดทางเศรษฐกิจของเขาทำให้สหรัฐดีขึ้นแต่สภาพความเป็นจริงต่อหน้ามันย้อนแย้งเพราะเงินเฟ้อไม่ได้ลดลงเลยแม้สหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยตรงขึ้นไปสูงไปเรื่อยๆก็ไม่อาจระงับกระแสเงินเฟ้อที่สูงขึ้นต่อเนื่องนะคะหรือแม้แต่ปัญหาภายในสังคม ภาวะความวิกฤตทางด้านสังคมและก็สภาพความเป็นอยู่ชีวิตของประชาชนไม่ได้ดีขึ้นเลยดังนั้นคำอวดอ้างของไบเดนเกี่ยวกับไบเดโนมิกส์มันก็ไม่ได้รับการตอบรับที่เห็นชัดๆก็คือผู้ประกอบการรายย่อยรายเล็กล้มระเนระนาดแม้แต่ผู้ประกอบการรายใหญ่นอกเหนือไปจากเอ่อ military complex ก็มีอาการย่ำแย่นะคะตลาดหลักทรัพย์เองก็ไม่มั่นคงเหมือนเดิมเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาบางเวลาดิ่งจนแดงเถือกเหล่านี้เป็นต้นนะคะตอนนี้ไบเดนก็เลยต้องขยายความคิดขายคอนเซปต์ว่าสหรัฐจะต้องเป็นผู้นำในการจัดระเบียบโลกใหม่ซึ่งก็เป็นที่ฮือฮาไปนะคะว่าไบเดนบอกว่าตัวเขารัฐบาลของเขาและสหรัฐจะเป็นคนนำ reset โลกจัดระเบียบโลกใหม่มันจะเป็นได้ยังไงคะเมื่อสหรัฐเมื่อได้เป็นผู้นำโลกจะจัดระเบียบโลกใหม่สัญญาว่าอเมริกาและอเมริกันจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองแต่ดูเหมือนว่าคนอเมริกันยอมรับหรือเปล่าดูเหมือนว่าคนอเมริกันจะไม่ฟังนะคะแล้วก็ไม่เชื่อว่าสหรัฐภายใต้การนำของไบเดนจะทำได้จริงเพราะสภาพปัจจุบันมันย้อนแย้งค่ะ ปูตินสั่งเตรียม NUKS รับสงครามใหญ่ฮือฮาอย่างมากเลยนะคะเมื่อวานนี้เมื่อมีข่าวว่าปูตินคุมเองคุมซ้อมรบนิวเคลียร์กองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซียนะคะมีการทดสอบครั้งใหญ่ยิงขีปนาวุธและขีปนาวุธร่อนโดยทุกส่วนของกองกำลังยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ที่เขาเรียกว่ากลุ่มสามนะคะทางทหารของรัสเซียท่ามกลางการปะทะของสองแนวรบศึกตัวแทนยูเครนที่ยุโรปและศึกเดือด ระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ในตะวันออกกลางค่ะกองกำลังยุทธศาสตร์ทางนิวเคลียร์ประกอบไปด้วยสามกลุ่มนิวเคลียร์ได้แก่ขีปนาวุธข้ามทวีปเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์และเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ก็อุ้มนิวเคลียร์ด้วยเหมือนกันการฝึกซ้อมดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปอันล้ำสมัยของรัสเซียจากเพลเซตคอสโมโดรมทางตอนเหนือของสหพันธรัฐรัสเซียนะคะขีปนาวุธดังกล่าวโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จที่สนามทดสอบขีปนาวุธคูราบนคาบสมุทรคัมชัตกาทางตะวันออกไกลของรัสเซียห่างจากจุดปล่อยขีปนาวุธประมาณมากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเรียกว่าเอ่อล็อกเป้าประเทศที่เป็นคู่ปรับได้เลยนะคะเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ตุลาของรัสเซียยิงขีปนาวุธซีเนวาจากทะเลเรนส์ทางตอนเหนือของภูมิภาคอังเกสและเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ตู เก้าสิบห้า ยังได้ยิงขีปนาวุธร่อนที่สามารถใช้พลังงานนิวเคลียร์ได้หลายลูกพร้อมกันการฝึกซ้อมดังกล่าวได้รับการดูแลเป็นการส่วนตัวโดยประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียเป็นครั้งแรกนะคะก็ไล่เลี่ยกับของจีนล่ะค่ะจีนได้เปิดวิดีโอนะคะเผยแพร่การเตรียมการทางด้านการทหารขั้นสูงสุดและวันนี้ปูตินก็ได้เปิดภาพการเตรียมการขั้นสูงสุดเกี่ยวกับกลุ่มยุทธศาสตร์นิวเคลียร์เช่นกันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึง action แรงกันทุกฝ่ายเมื่อวันอังคารนะคะสภาสูงของรัฐสภาแห่งชาติอันนี้หมายถึงที่รัสเซียนะคะได้อนุมัติร่างกฎหมายที่จะเพิกถอนการให้สัตยาบันของรัสเซียต่อสนธิสัญญาที่ห้ามการทดสอบนิวเคลียร์สภาดูมาแห่งรัฐรัสเซียซึ่งเป็นสภาผู้แทนราษฎรเคยผ่านร่างกฎหมายนี้มาก่อนแล้วการเคลื่อนไหวทางกฎหมายเหล่านี้เกิดขึ้นตามมาหลายปีแห่งความคับข้องใจของรัสเซียต่อความล้มเหลวของฝั่งอเมริกันในการปฏิบัติตามสนธิสัญญาห้ามทดลองนิวเคลียร์โดยสมบูรณ์อันนั้นเขาเรียก ซี ที บี ที นะคะสนธิสัญญานี้นะคะจัดตั้งขึ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มอสโกได้ให้สัตยาบันทันทีนะคะในปี สองพัน ซี ที บี ที นี้ยังไม่มีผลบังคับใช้นะคะในแง่ข้อเท็จจริงที่สหรัฐโวยวายสื่อออกมาโวยวายตามกันตามๆว่ารัสเซียผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันยังไม่มีผลบังคับใช้เพราะว่าจะต้องลงสัตยาบันทั้งหมดในประเทศสมาชิกและปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาไม่ลงสัตยาบันค่ะแต่มาเร่งมารีดเอารัสเซียอิหร่านหรือใครก็ตามต้องลงสัตยาบันแต่ตัวเองไม่ลงนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีประเทศในนาโตอีกหลายแห่งไม่ลงสัตยาบันเรื่องการทดสอบนิวเคลียร์ฉะนั้นอย่ากันนั้นเลยรัสเซียก็ถอนตัวและเวลานี้สภาทั้งสองสภาคือดูมาสภาซึ่งเป็นสภาผู้แทนราษฎรและสภาสูงอนุมัติแล้วถอนตัวจาก ซี ที บี ที ค่ะล่าสุดประธานาธิบดีกล่าวชัดชาติตะวันตกใช้ความเกลียดชังเชื้อชาติศาสนาเพื่อรักษาอำนาจครอบงำโลกของตนเอาไว้ดูกันนะคะว่ารัสเซียปูตินนั้นพูดว่าอะไรวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และทาสรายงานว่าประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียกล่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาในการพบปะกับผู้นำชุมชนศาสนาของรัสเซียที่เครมลิน ปูตินกล่าวถึงความขัดแย้งในปัจจุบันในตะวันออกกลางและเตือนว่าโรคกลัวอิสลามการต่อต้านชาวยิวและโรคกลัวรัสเซียกำลังถูกใช้เป็นอาวุธในการต่อต้านโลกหลายขั้วอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นทะลุม่านควันของความวุ่นวายไปเลยนะคะว่าเป้าหมายจริงๆของสิ่งเหล่านี้เกิดเพราะอะไรตะวันตกกำลังปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังทางศาสนาและการไม่อดทนต่อการแบ่งแยกแตกต่างและพิชิตโลกเพื่อรักษาระเบียบโลกใหม่ที่เทียบเท่ากับการครอบงำและลัทธิล่าอาณานิคมใหม่เขาใช้คำว่า Neo-Colonialism นะคะชาติตะวันตกเห็นว่ากระบวนการสร้างระเบียบโลกแบบหลายขั้วกำลังได้รับแรงผลักดันอย่างกว้างขวางและเพื่อยับยั้งการพัฒนาของประเทศเอกราชที่มีอธิปไตยและแบ่งแยกคนส่วนใหญ่ของโลกพวกเขาใช้วิธีการเดียวกันด้วยการแพร่ระบาดของความรุนแรงและความเกลียดชังไม่เพียงแต่ครอบคลุมตะวันออกกลางเท่านั้นแต่ยังรวมถึงยูเรเซียด้วยยูเรเซียก็หมายถึงภูมิภาคที่ขนาดใหญ่นะคะในโลกใบนี้ซึ่งประกอบไปด้วยยุโรปและเอเชียเคยมีนักวิเคราะห์หรือนักปราชญ์ในตะวันตกนะคะบอกว่าใครก็ตามครองยูเรเซียคนนั้นครองโลกอันนั้นก็เป็นหลักคิดของเขานะคะปูตินยังบอกอีกว่าชาวมุสลิมกำลังถูกต่อต้านโดยชาวยิวโดยเรียกร้องให้ทำสงครามกับพวกนอกรีตชาวชีอะห์ต้องเผชิญหน้ากับซุนนีคริสเตียนออร์โธดอกซ์มีการต่อต้านคาทอลิกในยุโรปพวกเขาเมินเฉยต่อการดูหมิ่นศาสนาและการทำลายล้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมในหลายประเทศอาชญากรนาซีและกลุ่มต่อต้านชาวยิวซึ่งเป็นสายเลือดของเหยื่อการล้างเผ่าพันธุ์ในอดีตได้รับการยกย่องอย่างเปิดเผยในระดับทางการทั้งในยูเครนและแคนาดาพวกเขากำลังมุ่งหน้าสู่การสั่งห้ามคริสตจักรออร์โธดอกซ์ตามหลักบัญญัติและทำให้ความแตกแยกของคริสตจักรลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกปูตินกล่าวย้ำว่าเป้าหมายของการกระทำทั้งหมดเหล่านี้คือเพิ่มความไม่มั่นคงในโลกแบ่งแยกวัฒนธรรมประชาชนศาสนาของโลกและเพื่อปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งในอารยธรรมในขณะเดียวกันพวกเขาพูดถึงระเบียบโลกใหม่ซึ่งสาระสำคัญก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงด้วยความน่าซื่อใจคดสองมาตรฐานการอ้างสิทธิ์ในการผูกขาดการครอบงำโลกไปจนถึงการอนุรักษ์ระบอบนีโอโคโลเนียลโดยพื้นฐานแต่เพียงฝ่ายเดียวพูดตรงพูดแรงนะคะในขณะที่รบกันนัวเนียปูตินแบบผ่าให้เห็นเลยว่าข้างหลังม่านควันแห่งสงครามนั้นคืออะไรปูตินแสดงความเสียใจต่อชาวอิสราเอลทุกคนที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวในการโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาแต่เขาเตือนว่า ผู้บริสุทธิ์ไม่ควรต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่ผู้อื่นกระทำและการต่อสู้กับก่อการร้ายไม่สามารถดำเนินการด้วยหลักการอันฉาวโฉ่ที่กำลังดำเนินอยู่ทั้งหมดนี้เป็นความรับผิดชอบร่วมกันปูตินไม่ได้เคยชมฮามาสแต่ก็ไม่ได้ต่อต้านหรือประณามเพราะกลุ่มฮามาสเป็นองค์กรทางการเมืองที่ผ่านการเลือกตั้งในฉนวนกาซาด้วยนะคะแม้แต่สายกลางฟาตาอย่างปาเลสไตน์หรืออับบาสก็ไม่ประณามเพราะว่าเขาเองก็ต้องเผชิญปัญหามากมายในอดีตนั้นดีต่อสหรัฐและอิสราเอลตลอดแต่วันนี้เขาไม่อยากพบไม่อยากคุยด้วยซ้ำนะคะเมื่อแนวโน้มของแนวทางการเจรจานั้นถูกขัดขวางโดยสหรัฐและพวกมาหลายครั้งในเวที ยู เอ็น เอส ซี นั่นก็คือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินั่นเองนะคะและแม้ว่าเวทีอาหรับที่ไคโรก็ยังถูกขัดขวางโดยตะวันตกอีกไม่ให้ประณามอิสราเอลและก็ไม่สนับสนุนการหยุดยิงปากก็บอกว่าสนใจเป็นห่วงด้านมนุษยธรรมแต่พอไคโรมีมติออกมาให้หยุดยิงทันทีกลับคว่ำมติของไคโรด้วยเพราะว่าไคโรอุตส่าห์เชิญประเทศตะวันตกคิดว่าหลายๆฝ่ายมาคุยกันน่าจะดีผลกลายเป็นไม่มีมติออกมานะคะเมื่อมีตะวันตกอยู่ด้วยแม้จะไม่มีสหรัฐและอิสราเอลก็ตามโอกาสเกิดสงครามใหญ่รออยู่ข้างหน้านะคะเมื่ออเมริกาต้องการสงครามล้างหนี้รีเซ็ตโลกด้วยกลยุทธ์ต่อต้านก่อการร้ายและสงครามครูเสดปูตินแฉนะคะให้โลกได้เห็นความจริงหลังหมอกควันที่ปกคลุมตลบคลุ้งในจุดว่าไฟต่างๆทั่วโลกทุกอย่างนี้ถูกจัดฉากกระตุ้นด้วยกลุ่มมหาอำนาจขั้วเดี่ยวแองโกลแซกซอนที่มีสหรัฐเป็นแกนนำเพื่อต่อต้านกลุ่มพหุขั้วอำนาจใหม่ที่เติบใหญ่แข็งแกร่งขึ้นมาและนานาชาติเข้าร่วมมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเป้าหมายคือสร้างโลกภายใต้ลัทธิอาณานิคมใหม่ที่มีรัฐบาลเดียวศาสนาเดียวภายใต้การครอบงำของโลกขั้วเดียวนั่นเองค่ะ รัสเซีย อิหร่าน ตุรกี แท็กทีม ดันเร่งหยุดยิง ขณะที่ควันสงคราม อบอวลนะคะ ในอิสราเอลและปาเลสไตน์ ประธานสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น จี เอ เรียกร้องให้ทุกฝ่ายในความขัดแย้งในฉนวนกาซาปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรม ก่อนหน้านี้เราคงเห็นการพยายามผลักดันให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เอ่อ ออกมติหยุดยิง แต่ล้มเหลวทั้งสองครั้งนะคะ คราวนี้สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติออกหน้าละ เดนิส ฟรานซิส ประธาน ยู เอ็น จี เอ เรียกร้องให้ฝ่ายต่างๆที่ทำสงครามกันในฉนวนกาซา เคารพการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมและเปิดเงื่อนไขในการเปิดทางเดินเพื่อมนุษยธรรมไปยังฉนวนกาซาเขาย้ำว่าทุกฝ่ายในความขัดแย้งนี้จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและสร้างเงื่อนไขที่จำเป็นทันทีเพื่อให้สามารถเปิดทางเดินมนุษยธรรมไปยังฉนวนกาซาได้ฟรานซิสกล่าวในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหลังจากที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติล้มเหลวในการลงมติเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาถึงสองครั้งดังนั้นสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติจึงเป็นองค์กรเดียวของสหประชาชาติที่ยังมีความหวังว่าจะสามารถผ่านมติหยุดยิงได้ปัญหาก็คืออิสราเอลฟังหรือเปล่า แม้ว่าประเทศส่วนใหญ่ในโลกนี้ต่างเห็นพ้องต้องกันต่างร้องตะโกนให้หยุดยิงนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวสปุตนิกและอัลมายาดีนรายงานว่า กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเป็นเจ้าภาพต้อนรับคณะผู้แทนกลุ่มฮามาสท่ามกลางสงครามในฉนวนกาซาการพูดคุยรวมถึงการหารือเกี่ยวกับการปล่อยตัวเชลยและการอพยพพลเมืองต่างชาติรวมถึงชาวรัสเซียออกจากฉนวนกาซาด้วยคณะผู้แทนจากขบวนการฮามาสชาวปาเลสไตน์ได้เดินทางถึงกรุงมอสโกโดยพวกเขาได้พบกับมิคาเอล บ็อกดานอฟรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียในระหว่างการประชุมกลุ่มฮามาสแสดงความขอบคุณอย่างแข็งขันต่อจุดยืนของประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียและความพยายามทางการทูตที่รัสเซียนำเสนอแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสงครามในฉนวนกาซาปูตินนะคะในนามแห่งรัสเซียยืนหยัดว่าปาเลสไตน์ต้องเป็นประเทศและหยุดยิงในทันทีเปิดโต๊ะเจรจาแต่ก็ถูกคว่ำใน ยู เอ็น เอส ซี เมื่อครั้งที่สองบราซิลชูธงเช่นกันชูการเปิดทางมนุษยธรรมด้วยซ้ำก็ยังถูกคว่ำอีกด้วยสหรัฐประเทศเดียวฮามาสได้หารือถึงความจำเป็นที่จะต้องยุติสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าอาชญากรรมของอิสราเอลที่ได้ทำการสนับสนุนจากตะวันตกและย้ำถึงสิทธิของคนปาเลสไตน์ในการต่อต้านการยึดครองด้วยวิธีการต่างๆกลุ่มฮามาสแสดงความเชื่อว่ารัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะสามารถใช้อำนาจยับยั้งในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมีส่วนสำคัญต่อความพยายามในการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้มาดูท่าทีของสหรัฐนะคะเอ่อ action ของฝั่งรัสเซียเป็นแบบนี้สหรัฐว่าอย่างไงท่าทีของสหรัฐจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าเขาไม่สามารถพูดเกี่ยวกับการเดินทางของกลุ่มฮามาสขบวนการปาเลสไตน์ที่เข้าไปหารือ สนทนากับเจ้าหน้าที่รัสเซีย นอกจากนี้สหรัฐก็ยังไม่ได้กำหนดอย่างเป็นทางการว่าอิสราเอลจะปฏิบัติตามกฎหมายสงครามหรือไม่ เมื่อทำการโจมตีทางอากาศปูพรมในฉนวนกาซาพูดง่ายๆไม่ออกความเห็นเหมือนคราวในไนเจอร์ก็เหมือนกันไปครั้งแรกไม่ยอมบอกว่ารัฐประหารเพราะว่ายังอยากเจรจาต้าอวยพอเขาไม่เล่นด้วยก็ถึงได้ประณามว่าเป็นรัฐประหารอิสราเอลก็เช่นกันปากบอกว่าห่วงมนุษยธรรมแต่ไม่ประณามไม่ให้หยุดยิงปล่อยเลื่อนเปื้อนไปเรื่อยนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านมาดูฝั่งอิหร่านว่าไงฮอสเซน อามิรับดอลลายันแถลงเมื่อวันพฤหัสบดีว่าสหรัฐจะไม่ละเว้นจากผลที่ตามมาหากการล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซายังดำเนินต่อไปเขาพูดในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเลยนะคะเขากล่าวว่าผู้นำของขบวนการฮามาสได้แสดงความพร้อมที่จะปล่อยตัวนักโทษที่ไม่ใช่ทหารให้กับเราและสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านก็พร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการพยายามด้านมนุษยธรรมที่สำคัญมากกว่านี้ร่วมกับกาตาร์และตุรกีโดยปกติแล้วการปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ หกพัน คนยังคงถือเป็นอีกหนึ่งความจำเป็นและความรับผิดชอบของประชาคมโลกด้วยไม่มีใครพูดถึงนักโทษที่ไม่ต้องมีการตัดสินคดีนะคะชาวปาเลสไตน์ หกพัน คนถูกขังอยู่ในคุกของอิสราเอลทุกคนลืมไปหมดแต่อิหร่านสะกิดให้รู้ว่านั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ฮามาสโจมตีและจับตัวประกันจับตัวประกันเพื่อแลกนักโทษ หกพัน คนนะคะที่แรกมีข่าวในสื่อโซเชียลว่าฮามาสขอนายทหารอิสราเอลหนึ่งคนต่อนักโทษคนธรรมดาของปาเลสไตน์ หนึ่งพัน อันนี้ไม่ได้รับการตอบรับอยู่แล้วแต่จริงหรือไม่สื่อหลักไม่ได้รายงานนะคะอิสมาเอล ฮานิเยหัวหน้าสำนักงานการเมืองของกลุ่มฮามาสกลุ่มนี้เขามีสำนักงานที่อิหร่านด้วยนะคะและก็ทั้งอิหร่านและรัสเซียไม่ได้ระบุว่าฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้ายเหมือนกับสหรัฐและพวกนะคะเขาระบุว่าฮามาสยังคงรักษาอำนาจทางการทหารและการเมืองในฉนวนกาซาแม้จะมีการโจมตีจากอิสราเอลและเรียกร้องให้ประเทศพันธมิตรใช้แรงกดดันที่จำเป็นในทุกเวทีเพื่อหยุดการกวาดล้างประชาชนในฉนวนกาซาจริงแล้วที่อยู่จริงๆของฮามาสอยู่ใต้ดินค่ะทำไมอิสราเอลจะไม่รู้ทำไมกองทัพอิสราเอลจะไม่รู้การโจมตีปูพรมก็มีความแฝงเร้นมีเป้าหมายแฝงเร้นนั่นเองตอนนี้มีการเข้าไปเคลียร์ก็มีเป้าหมายอีกเช่นกันการเคลื่อนไหวของอิสราเอลทำอะไรบ้างการปะทะที่ชายแดนเลบานอนกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์อิสราเอลส่งโดรนโจมตีห้องขังผู้ก่อการร้ายในเลบานอนนั่นก็คือเขาก็ต้องการ ช่วยคนของเขานั่นหมายความว่าอะไรเลบานอนก็มองว่าคนของอิสราเอลที่เข้าไปก่อกวนหรือไปโจมตีในเลบานอนคือผู้ก่อการร้ายนั่นเองนะคะส่งไปโจมตีแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ก่อความเสียหายนะคะเมื่อวันพฤหัสบดีนี้เองนะหลังจากที่ถูกขีปนาวุธต่อต้านรถถังของฮิซบอลเลาะห์ทำลายรถถังชื่อดังของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ก่อนหน้านี้มีภาพแพร่สะพัดเลยค่ะในโซเชียลมีเดียรถถังชื่อดังของอิสราเอลหงายท้องอยู่ชายแดนเลบานอนนะคะมีรายงานว่าทหารอิสราเอลประจำการที่ฐานทัพทหารในเอริเทรียถูกโจมตีเป็นฐานทัพทหารในหมู่เกาะดาลักในเอริเทรียถูกโจมตีมุ่งเป้าไปที่ตั้งของหอสังเกตการณ์ซึ่งอยู่บนยอดเขานะคะของอิสราเอลในทะเลแดงเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของอิสราเอลคนหนึ่งเสียชีวิตนะคะจริงๆก็ในช่วงเวลาเดียวกันอิสราเอลก็ประกาศว่าได้เด็ดชีพ แกนนำระดับรองของฮามาสด้วยจากการเข้าไปเคลียร์พื้นที่วันนี้ก็มีข่าวแกนนำของอิสราเอลโดนเด็ดชีพเช่นกันกองทัพอิสราเอลดำเนินการจู่โจมภาคพื้นดินบางส่วนในฉนวนกาซาแล้วโดยเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการสำหรับขั้นตอนต่อไปของสงครามเรื่องนี้แดเนียล ฮักการีโฆษกกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลกล่าวเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะว่าเรายังคงกำจัดและติดตามทุกคนที่มีส่วนร่วมในการโจมตีร้ายแรงเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมเรากำลังดำเนินการจู่โจมภาคพื้นดินเข้าไปในฉนวนกาซาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสงครามขั้นต่อไปในพื้นที่อันนี้ส่งสัญญาณนะคะไม่สนใจใครในโลกทั้งนั้นจนกว่าจะกวาดล้างปาเลสไตน์ในนามการปราบฮามาสจากแผ่นดินกาซาให้ได้เห็นไหมคะว่าใครที่แข็งขืนใครที่สุดโต่งความเคลื่อนไหวในการให้เกิดการหยุดยิงเริ่มขึ้นอย่างเต็มที่นะคะในทุกฝ่ายในขณะที่สหรัฐปากพูดดีนะคะแต่ท่าทีปล่อยอิสราเอลทำตามใจมากกว่าเขาไม่ห้ามปรามอะไรสายเหี่ยวกดดันเนทันยาฮูมากนะคะให้เผด็จศึกไม่เลือกวิธีการไม่ให้ประชาชนปาเลสไตน์เหลืออยู่ในกาซาก็คือขับไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นเป้าหมายก็คืออียิปต์นั่นเองจึงโดนอียิปต์ต่อต้านจอร์แดนก็ต่อต้านนะคะขณะเดียวกันให้ฉนวนกาซาเหลือแต่ก้อนอิฐอันนี้เมื่อวานนี้สายเหี่ยวก็ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดเผยเลยนะคะไม่เกรงใจใครว่าต้องทำให้ราบพนาศูนย์ไปขณะเดียวกันนะคะพันธมิตรต่อต้านอิสราเอลประกาศพร้อมลุยศึกแล้วพูดไม่เป็นทางการแต่ action แล้วค่ะแม้จะยอมรับการเจรจาและหยุดยิงก็ตามแบบนี้เท่ากับสหรัฐและอิสราเอลกำลังจะผลักโลกเข้าสู่เส้นทางอาร์มาเกดดอน แล้วนั่นเองค่ะ